ก็เป็นวันสุดท้ายที่ว่าน้องน้อง น้องได้คุยกับแม่ค่ะ แม่ก็ได้หวังว่าแบบจะมีปาฏิหาริย์กับน้องสักครั้ง เพราะน้องเพิ่งใช้ชีวิตวัยเด็กได้แค่หนึ่งขวบกว่าๆเอง ตอนตอนที่รู้ว่าท้องนะคะก็แบบดีใจเพราะว่าก่อนหน้านั้นคือเราตั้งใจแล้วว่าเราอยากอยากอยากมีลูกแฝดนะคะก็ระหว่างตั้งท้องก็แบบ แพ้ท้องตลอดค่ะนอนแอดมิททุกเดือนนะคะ จนคลอดเลยอะค่ะ ปกติแล้วทุกเย็นคือคุณพ่อเขาอะค่ะจะก็จะพาน้องไปขับรถเล่น ทุกทุกเย็นอยู่แล้วอะค่ะค่ะแล้วก็วันนั้นกลับมาตอนเย็นนะคะน้องมีอาการอาเจียนพุ่งอะค่ะไม่ได้เอะใจอะไรคิดว่าแบบลูกแค่แบบอาจจะเมารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่านไปเวลาประมาณ สามหรือสี่วันเนี่ยค่ะน้องมีอาเจียนทุกวันวันละหนึ่งครั้งอะค่ะผ่านไปสองวันนะคะพาแล้วก็พาไปหาหมอ คุณหมอเขาก็ให้แอดมิดเลยแต่ตอนนั้นคุณหมอวินิจฉัยว่าน้อง อ่ากระเพาะอาหารติดเชื้อเฉียบพลันค่ะ ค่ะก็แอดมิดอยู่ประมาณสามวันนอนให้น้ำเกลือกับยาฆ่าเชื้อค่ะออกจากโรงพยาบาลได้ก็น้องก็หายอาเจียนไปประมาณสองวัน แต่อาการมันก็กลับมาอีกค่ะมันก็ยังไม่หายกลับไปรอบที่สองมีแอดมิดรอบที่สองน้องวินิจฉัยว่าน้องลำไส้อักเสบค่ะ ก็นอนเหมือนเดิมค่ะนอนให้น้ำเกลือกับยาฆ่าเชื้อค่ะพอพาไปอีกรอบหนึ่งรอบนี้คือน้องเริ่มมีอาการลุกนั่งไม่ได้แล้วก็เดินไม่ได้แขนขาอ่อนแรงค่ะแล้วก็เหมือนอาการแบบว่าเหมือนคนคอแข็งอะค่ะ ทำซีทีสแกนก็เจอเลยค่ะเจอก้อนเนื้อในสมองน้องอะค่ะ ขนาดแปดเซนค่ะเป็นขนาดที่ใหญ่มากๆเต็มเต็มหัวน้องเลยอะค่ะแปดเซนมาทำการผ่าตัดด่วนคืนนั้นเลยอะค่ะสิ่งที่ตามมาก็คือน้องตามองไม่เห็นทั้งสองข้างค่ะน้องก็จะคอยเรียกป๊าป๊าเรียกแม่อะค่ะอยู่ตลอดอะค่ะเหมือนเขาก็มองไม่เห็นว่าใครอยู่ข้างๆเขาบ้างอะค่ะ เพราะน้องเพิ่งใช้ชีวิตวัยเด็กได้แค่หนึ่งขวบกว่าๆเอง หนักไปกว่านั้นก็คือตอนแรกก็คิดว่าเป็นเนื้องอกธรรมดาค่ะแต่พอ เขาเอาชิ้นเนื้อไปตรวจอะค่ะผลกลับมาเป็นเนื้อร้ายค่ะน้องเป็นมีเชื้อมะเร็งค่ะ มันก็หนักเข้าไปอีกอะค่ะ จากที่ว่าการรักษามันแค่การผ่าตัดทีนี้ก็ กลายเป็นว่าต้องให้คีโมด้วยอะค่ะคุณหมอเขาก็บอกให้แม่ทำใจตั้งแต่การผ่าตัดครั้งแรกแล้วว่าน้องอายุแค่หนึ่งขวบกว่าๆเนี่ยค่ะการรักษาที่จะหายเปอร์เซ็นต์ที่จะหายมันน้อยมากเลยเขายัง ไม่เคยเจอที่ว่าจะรักษาได้หายอะค่ะส่วนมากจะแบบ อาจจะเสียชีวิตระหว่างการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไวไปมากค่ะถึงตอนตอน แค่นั้นก็คิดว่าน้องยังวิ่งเล่นได้อยู่เลยค่ะพอน้องมาป่วยก็แบบมันไวไปมากเลยค่ะ แค่หนึ่งขวบอะค่ะกับอาการแค่ว่าเจอเริ่มแรกคืออาเจียนอย่างเดียวเลย แม่ก็ไม่รู้ว่าก้อนเนื้อเนี่ยค่ะมันโตตั้งแต่เมื่อไหร่อะค่ะมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะว่าคุณหมอแจ้งว่าก้อนเนื้อเนี่ยค่ะมันจะไม่ส่งอาการก็ต่อเมื่อก้อนเนื้อเนี่ยค่ะโตมากๆจนไปกดทับเส้นประสาทอย่างอื่นนะคะ มันถึงจะออกอาการค่ะคุณหมอบอกว่าได้แค่ประคับประคองตามอาการไปก่อนเพราะว่า ตอนนี้ค่ะเชื้อมะเร็งมันลามไปจุดสำคัญอยู่แล้วอะค่ะพอแล้วร่างกายน้องก็ไม่ไหวที่จะรับคีโมค่ะ คุณหมอเขาก็ให้คุณแม่ตัดสินใจว่าสมมุติ อ่าในอนาคตถ้าน้องหยุดหายใจไป คุณแม่จะทำการให้คุณหมอเขาช่วยปั๊มหัวใจขึ้นมาไหมหรือว่าจะให้แบบ มาส่งน้อง ในวิธีนาทีสุดท้ายของน้องเนี่ยค่ะให้น้องได้ไปสบายค่ะแต่คนเป็นแม่ก็ ตัดสินใจยากอะค่ะ เลือกทางไหนมันก็เจ็บปวดค่ะเราก็อยากให้เขาอยู่ต่อถึงแม้มันจะน้อยนิดเราก็อยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับลูกเราค่ะ เราก็อยากให้เขาได้ใช้ชีวิตด้วยกันค่ะแม่ก็ได้หวังว่าแบบจะมีปาฏิหาริย์กับน้องสักครั้ง เขาเพิ่งจะได้ไปเที่ยวน้ำทะเลครั้งแรกเขาก่อนที่เขาจะป่วยถึงแบบความหวังมันเล็กน้อยมากๆแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะแม่ก็อยากแบบ ให้เขาได้ได้ตื่นตื่นมารับรู้ว่าแบบยังมีใครคอยอยู่ข้างๆเขาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้เขารู้ว่าไม่ไม่มีใครทิ้งเขายังอยู่ข้างๆเขานะคะอยากให้เขาตื่นขึ้นมาได้เจอทุกๆคนนะคะ ถึงแม้จะกลับมาเนี่ยแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ก็อยากให้เขาได้กลับมาค่ะ ไปไหนไม่ได้เลยเพราะคุณหมอบอกว่าไม่สามารถรู้ได้เลยว่าน้องจะหยุดหายใจไปตอนไหนอะค่ะ เราก็กลัวแบบว่าช่วงเวลาที่น้องจะไปแล้วเราไม่ได้อยู่ข้างเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอามาจุ๊บไปจุ๊บไป
ดีดี
มันไม่หาย เออหายยากจริงๆเนี่ยไอ้เป็นหวัดเป็น
แม่ก็อยากอยากจะบอกว่าแบบถ้าใครมีลูกน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าพอมีกำลังที่จะไปตรวจเช็คสภาพร่างกายได้ก่อนที่ว่าแบบไม่ต้องรอให้ลูกตัวเองมีอาการนะคะมันก็จะปลอดภัยกว่าค่ะเพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันมันจะเป็นโรคอะไรได้บ้างค่ะ เพราะอาจถ้าเรารอตอนมีอาการเราก็อาจจะเป็นหนักไม่มีทาง รักษาแล้วก็ได้ค่ะ